ทริปนี้เราไปที่ ตก คลองลานติดอันดับ สิบ อันดับ ที่มีคนไปท่องเที่ยวมากที่สุดนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กันยายนค่ะ
กันยายน เมื่อกี้บอกเดือนอะไรนะ
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน กันยายนนะครับ ตกของลานนี่ดีอย่างนึงนะครับมันมีการอัปเดตตลอดเวลาลงที่เพจ แทบทุกวันนะครับเข้าไปดูสถานการณ์น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ อากาศครึ้มมากเลยครับ วันนี้ฝนก็ อาจจะไม่รอดนะครับวันนี้
ป่าคาเฟ่สวยมาก ว้าว
หมอก ฝนนะครับลงมา ที่ยอดเขา ก่อนถึงน้ำตกของลานจะมีร้านค้า รู้สึกวันนี้จะไม่ค่อยเปิดนะ มีเปิดอยู่ ก็มีขายนะครับ ออกมาซื้อของกันได้
มีหมอกสวยมากอ่ะ
ฝนมันตกไป
เที่ยงแล้วยังมีหมอกอยู่เลยอ่ะ
ถึง ทางเข้าเก็บด่าน ตกของลานแล้วนะครับ เราต้องแวะเข้าไปลงทะเบียนกันก่อน ชำระ ค่าบริการ
ตรงไหนจุดไหนเนี่ย ย้ายมานี่แล้วเหรอตอนแรกอยู่ตรงโน้นนี่หรอ จุดไหน
คนมาเยอะนะ <laughs> นะฝนตกน้องๆเขาก็มา
น่าจะจุดนี้
เดี๋ยวเราลงไปกัน ชำระค่าบริการ เราลงมา เสียค่าเข้าบริการก่อนนะครับ ผู้ใหญ่ท่านละ สี่สิบบาทนะครับ ค่ารถยนต์สี่ล้อ สามสิบบาท เสร็จเรียบร้อยนะครับชำระค่าบริการจะไปยื่นที่ จุดตรวจ เก็บค่าผ่านทาง
อะไรก็พอกินได้ โอ้มีหลายร้านเลยนี่หว่าเปิดหลายร้านเลย
ไป เข้ากันครับ
มีเสื้อผ้าขายด้วย
ตรงนี้ก็มีร้านค้านะครับ จ่ายค่าบริการก่อน โอเคครับ
มีเป็นถ้วยโฟม สัตว์เลี้ยงเหล้าเบียร์มีไหมจ๊ะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะ โอเคจ้ะ
ขอบคุณครับ
มีอะไรสักอย่างไม่ต้องกินอะไรเลย
แซวเลยครับแซว สถานที่คุ้นเคยครับร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นต้นไม้ เขียวชอุ่ม เราดูที่กางเต็นท์กัน
อืมนี่
ใช่
เขาจะเอาเตียงตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ ตรงนี้ก็สวยนะ
แต่น้ำไม่สวยนะจริงแต่ตรงเมื่อแต่ตรงเมื่อกี้เนี้ยน้ำไหลแบบ
ใช่ใช่ เรากำลังมาดูที่ จุดกางเต็นท์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกลานวังปาเวียงนะครับ
เอาซะชิดเลย เอาซะแบบว่า
เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนว่า ทำเลเป็นยังไงบ้าง เราได้จุดกางเต็นท์ แนวถนนด้านล่างของคลองลานนะครับไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือ ลานชื่อลานอะไรนะครับ แต่ว่าตรงนี้ ทำเลดีครับ มีลำธารที่สวยงาม ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงครับ ห้านาฬิกากว่า ก็ กางเต็นท์เสร็จแล้ว ได้ทำเลตรงนี้นะครับ อยู่สวยเลยทีเดียว มีลำธารที่สวยงามตรงนี้นะครับ จุดกางเต็นท์ของเรานะครับ น่าจะเป็นลานเสือนะตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราแวะมาลองดูห้องน้ำ ตรงข้ามกับที่เรากางเต็นท์ลาน วังเบาเวียงลานเสือนะครับ ห้องน้ำนี่ทำสวยเลยนะครับ ฝั่งนี้ห้องน้ำหญิง ฝั่งนี้ห้องน้ำชายนะครับ เรามารีวิวห้องน้ำน้ำตกอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ ตรงนี้เป็น ที่แต่งหน้าส่องกระจก มีกระจกให้ใช้สำหรับ เช็ค ความเรียบร้อย ของตัวเอง ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างหน้าล้างมือนะครับ มีกระจกอีกหนึ่งบานเช่นกัน เราเปิดไฟกัน ตรงนี้มี เหมือนเป็นห้องน้ำคนพิการนะครับ แยกได้สองห้อง ด้านหลังเป็น ที่ทับที่ทำธุระของท่านชายนะครับ รีวิว ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ หนึ่งสองห้อง สามห้อง ด้านนี้เป็นห้องน้ำหมดเลยครับสี่ห้อง ด้านนี้ ห้องน้ำนะครับห้องส้วม สะอาดนะครับ สะอาดมาก ห้องน้ำห้องส้วมสะอาดครับ บรรยากาศดี ร่มรื่น น่าเข้าครับ ตรงนี้ฝนก็ได้เทลงมานะครับ เอ่อ บรรยากาศ ก็ดีครับ ผู้ประสบภัยเลย เสียงน้ำตกดังมากครับเพราะเรากางเต็นท์อยู่ ติดลำธารเลย สำหรับคืนนี้คงต้องพักผ่อนครับเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ เป็นตัวนอนแล้ว โอเค ที่นอนของเรา เจอกันพรุ่งนี้ครับ
นอนนิ่งครับผม อากาศเย็นมากเลยครับ นอนสบาย ฝนแซะ ทั้งคืนแต่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ตื่นไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับ เช้าของวันอาทิตย์ ที่สิบเจ็ดนะครับ ออกหาอะไรกินกันนะครับที่ตลาด ออกที่ตลาดนะครับมาหา อะไรกินอาหารเช้า โจ๊กกัน
เราไปกันต่อ ผมจะไปดูน้ำตกสักหน่อยครับผมมากางเต็นท์ พักแรมตรงนี้เป็นจุดที่ลงทะเบียนจองที่พักกางเต็นท์นะครับ เราไม่เอารถยนต์มาเราเอา เจ้าล้อเดียวไฟฟ้า อี ซี มา ไปครับ เข้าไปดูน้ำตกกัน รู้สึกว่าช่วงนี้น้ำเยอะครับ ตรงนี้ก็ลานกางเต็นท์นะครับ ทาง แถวนี้เป็นลานกางเต็นท์หมดนะครับ ตรงนี้ลานวังเปาเวียงนะครับ โอเคมีคนมากางเต็นท์ บ้าง เข้าไปดูน้ำตกกันครับ เจ้าล้อเดียวไฟฟ้า Electric Bicycle Wheel ตรงนี้เป็นระเบียงทางเดินที่เดินไป ตัวน้ำตกได้ครับด้านล่าง ด้านบนก็เป็นด้านรถยนต์วิ่งไปที่ลานจอดรถด้านล่างก็เดิน ดูวิว ธรรมชาติไปนะครับมีทางเดินทำแบบอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่พักของนักท่องเที่ยวมี ทางอุทยานเขาก็ ทำที่พักที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น ส่วนที่คาเฟ่ของอุทยานครับ มีร้านค้า ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับมาซื้อของอะไรกันตรงนี้ มีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งครับ นี่ คนมาเต็มเลย นี่คือระเบียง
ในส่วนของท่านที่
ที่พัก ของนักท่องเที่ยวนะครับ
นำอาหารเครื่องดื่มมาก็ขอให้ไปใช้สิทธิ์
เวลา ลงไปเที่ยวแล้วมานั่งพักตรงนี้ได้นะครับ
หรือบริเวณที่ทางเตรียมที่จัดเตรียมไว้ ซึ่งมีโต๊ะมีที่นั่งอยู่ทางด้านใต้
เป็นแผนผัง อุทยานแห่งชาติคลองลานน้ำตกคลองลานนี่เขาจะ
แต่จะนั่งเป็นกลุ่มบริเวณริมคลอง
เน้นความสะอาดนะครับปลูกฝังเรื่องของรณรงค์นะครับ
ด้าน และที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ความสะอาด จะบอกข้อมูล
สำหรับบริเวณน้ำตก
ด้านล่างก็เป็นทางลงนะครับ
ในพื้นที่
ไปเที่ยว
แห่งชาติเป็นหน่วยงาน
มีสกายวอล์ก
ราชการเป็นพื้นที่
ข้างล่างนะครับเดินตลอดทั้งแนว
สาธารณะเป็นพื้นที่ส่วนรวม ก็มีระเบียบของกรมอุทยาน แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ทางเข้าน้ำตกคลองลานครับ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไป ห้ามส่งเสียงดังห้ามเก็บพันธุ์พืชดอกไม้ ร่มรื่นครับ เขียวชอุ่มไปหมด
หาไม่เจอแน่
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดินเข้าไปน้ำตกคลองลานนะครับ มีทางเดินเข้าไปข้างล่างแล้วก็จุดชมทิวทัศน์ ด้านบนนะครับ เดินขึ้นดูดูสักหน่อย อันนี้เป็นจุดชมวิวน้ำตกคลองลานครับเบื้องหน้าของเราคือน้ำตกคลองลาน ที่ยิ่งใหญ่ คนมาพอประมาณนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ สถานการณ์น้ำปลอดภัยนะครับ มีเบอร์โทรเบอร์โทรนะครับ ศูนย์บริการแจ้งเหตุ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกัน ทางเดินทำอย่างดีนะครับ แล้วเข้าสู่น้ำตกคลองลาน เบื้องหน้าเราก็คือน้ำตกคลองลานอันยิ่งใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยว <laughs> น้องๆนะครับเป็นกล้อง ตรงนี้ก็มีศาลครับวิสักการะ ไหว้พระเป็นสิริมงคลนะครับสถานที่ นี่คือน้ำตกคลองลาน โอ้ครับคนมาเยอะเลยครับโอ้โห ยิ่งใหญ่มากครับ อันนี้สวยนะครับน้ำตก กำลังพอดีพอดี ถึงกันแล้วครับน้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
หันหน้ามาทางนี้ตุ้ง
มาถึงสกายวอล์ก ด้านหน้าน้ำตกแล้วครับ ด้านหน้าของผมก็คือน้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ยิ่งใหญ่นะครับ
ขนาดผมยังคลานลงเลย โอ้น้ำน้ำแรงนะเนี่ย
จะไปนั่งโน้นจะไปนั่ง
ลงไป
สวยงามครับ
ไม่อยู่เลยกระเพื่อม
ตกคลองลานวันนี้นะคะ น้ำเยอะมากๆสวยมาก
ตรงนี้ก็เล่นน้ำกันได้นะครับสบายเลยตรงนี้ เป็นลานที่เล่นน้ำได้ กว้างนะครับ เป็นน้ำตกที่อย่างสวยงามเหมือนเดิมนะครับที่นี่ เจอทั้งปีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ